สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
เสาวลักษณ์ค่ะ
พี่เสาวลักษณ์นะครับเดี๋ยวพี่ยืนใกล้ๆอย่างนี้นึงครับเอ่อรู้จักสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ทางไหนครับพี่
อ่า ทางเพจค่ะ แล้วก็แบบขับรถผ่านมาเห็นป้ายข้างหน้าทางค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นไม้ราคาพิเศษนะครับที่ผมให้พี่เข้าไปนะครับเอ่อต้องบอกว่าพี่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ประสบความสำเร็จเลยมาสามรอบแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ลองสักรอบหนึ่งแต่วันนี้ก็คือมาหาผมครั้งแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้คำแนะนำรู้สึกไงบ้างครับพี่
ดีค่ะ
เป็นยังไงแบบ
อืม
สิ่งที่เราทำมากับคำแนะนำมันแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างค่ะ สิ่งที่ทำมาผิดพลาดหมดเลย <chuckles> อันนี้ได้ข้อมูลที่ดี
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
ง่ายนะ
ง่ะ อืม ก็ง่าย
ข้อมูลที่ผมให้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เรียกว่าทำได้ง่ายๆมันเป็นอะไรที่ซิมเพิลมากนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยพี่ก็บอกผมนะครับว่าเขาใส่ปุ๋ยมากน้ำน้อย
ใช่
อ่าเพราะอะไรวะเพราะเหตุผลอะไรพี่ถึงคิดว่าใส่ปุ๋ยมากๆอ่ะลองบอกเพื่อนสมาชิกหน่อยดิ
เออ เข้าใจแบบนั้นเอง ก็ไม่ได้ถามใครนะ
อ่าฮะ
เข้าใจกันแบบนั้นเอง คือกับแฟน สอง คนก็เข้าใจเป็นแบบนั้น
อ่า
เออ ทำกันเองโดยที่ไม่ได้ถามใคร
ครับ
ค่ะ
วันนี้ได้คำแนะนำมาแล้วเนาะ
ค่ะ ได้คำแนะนำ
ก็ถ้าพี่ทำตามแนะนำพี่ก็จะได้ใบแบบนี้
ค่ะ
ใบสวยๆแบบนี้นะครับใบสมบูรณ์ยอดดีๆนี่ผมแนะนำเทคนิคการให้รดน้ำใส่ปุ๋ยไว้ให้แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าผมแนะนำสูตรปุ๋ยเลยนะ
ค่ะ
ผมแนะนำการใส่ว่าปุ๋ยแบบนี้ใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้รดน้ำแบบไหนเนาะ
ค่ะ
มีอะไรฝากบอกเพื่อนสมาชิกที่ดูในแก่งหางแมวในพื้นที่หรือในทั่วประเทศหน่อยไหมครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า ที่นี่เนาะ ก็ ก็เนาะ ก็ได้รำ คำแนะนำดีค่ะ
ครับ
ก็จากที่เราไม่รู้เราก็ได้มีความรู้ขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ ก็จะนำไป อย่างงี้ต้องนำปฏิบัติค่ะ เพราะว่า
อ่า
เออ ได้เป็นความรู้สำหรับคนมือใหม่ <chuckles>
ครับผม
ที่ผิดพลาดมาหลายครั้ง
อ่า
ค่ะ
ได้ครับงั้นขอบคุณมากครับพี่อันนี้ซื้อไปห้าสิบต้นเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ผมบอกเลยเลยครับว่าราคาโคตรพิเศษเลยพี่บอกเท่าไหร่เลยราคาพิเศษ
หนึ่งร้อย บาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนี่ผมให้พี่เขาเลยนะปกติรุ่นนี้หน้าสวนอยู่ประมาณสักร้อยห้าสิบบาทตอนแรกพี่เขารู้อย่างร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยบอกเอองั้นผมให้พี่เลยหนึ่งร้อยบาทเอาไปแก้ไข
ค่ะ
ขอท่านี้หน่อยครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ